ตาไหน
ขึ้นอยู่นะ
ที่ลิงมานอนเลยวันก่อนนี่ไม่ขึ้นเลยโบปี ด้วยก็
ที่เป็น ลุงควายใช่ไหม
ขึ้นจีไปด้วยนะ
มัน แต่ตัวเนี่ยต้องก็ได้กำต้องกำลายตัว
ไปใช่เหรอ
ว่าปีบ้านไปตามคนนั้นลำ
ไปปีบ้านนี่
มัน
เดี๋ยวตู้ไปตำเรือกัน
ไม่ผมไปรวมเรือตั้งแกตามว่าวันนี้ตอนกูลิงมานอนมันขึ้นมาได้ตกตอนตัวเหรอ
อ๋อ ตัวเรือป้ายเออ
มันลง
ไปแจ้งกันเลยอ่ะ
นี่ไปวันโตนี่ไปที่เขียนไงเนี่ย
ซอยไปกินเยอะเนอะ เออปีบ้านจะตอมเรือกันเหมือน ปีบ้านลงกันใช่ไหม
มาเกไม่ลงนะ มันไปเราก็ แต่ไปตกแบดแล้วนี่ผมไปเด็ดด้วยวันนั้น
อ๋อไปพบเกดานู่น
มันนึงงั้นบอกวันนี้ตกที่มานอนมันเป็นนั่นเป้ลงมันเป็นหญ้าแน่นี่หล่าที่มันเรียกงามได้มันงามมากัน เรียกงามจนป้านนะ
อย่างนี้
แต่ในในโบเดี๋ยวผมไม่ได้ตัวต้องโลดที่จะตกกันมิ้นนะ
ฮะ
เป็นโบไม่ได้ตัวต้องโลดดิ
เออ
ขึ้นจีบตรงนี้นะครับ
ไอ้โอ๊ตโคตรบนต้องรู้เรื่องจังหวะ อยู่ตึงไม่ตึง
เนี่ยโบเราพลิกไปเดี๋ยวตัวโลเลือกพี่อะไรได้มิ้นนะ
มาที่เราไป
เดี๋ยวดู
ไม่ หวานอู้
ครบแล้ว
อืม
โดนไหม โดนแล้ว ได้มาแล้ว ได้มาแล้วปลาโจรเล่น้อยถึงแล้ว เอ้
เออลูกโย
ย
โลด
ถึงแล้วเล่น้อยถึงแล้ว
ลูกแบบบัวละบัวดีดิ
ตะบอยที่คือมูตะบอยที่เดี๋ยว ถึงแล้วปลาโจรเล่น้อยปอบแล้วปอบปลาโจรเล่น้อยแล้วครับ
แต่น่าตัวน่าจอยงานนี่
แสดงว่าลูกโจรเนี่ย
ลูกโจรลูกโจรพี่ได้เด้งมาตรงนั้นเลยเดี๋ยว
แสดงว่าคุ้งลูกโจรนี่แหละ
ตัวตัวเป็นลูก พี่ช่วยไปอยู่
มาแล้วครับเพื่อนๆช่อนทะเลน้อย
นี่
นะบอยครับรอดแล้วรอดแล้วครับโอ้โหเจอท่อนทะเลน้อยแล้วครับผม
ลูก
นี่เหนือยางหันษาครับโอเคไซส์ปลาก็สวยอยู่ครับผม เย้ครับเดี๋ยวไปไม่ใต้ลงไหม
มือสั่นเลยรอตึง
รอตึง เลย หนึ่ง
ตามมามานี่มาเยอะน้ำมาใหญ่เฉย
สอง สาม หนึ่งสอง
เห็นเนี่ย
อ่าได้ปะนั้นได้ โอเคครับ รอดแล้ว ส่งในกลุ่มก่อนดิ ส่งในกลุ่มก่อนดิ
อือ
อย่าไอ้ต้น
แต่ได้รุดปนแล้วเรา
ตายปนได้แล้ว
เอารู้เอารู้ ไม่เป็น บอกว่าหลบโลยมันเหยียด
ปล่อยปล่อยมันเอียด
เนี่ยก็ไปเทียบพก
อ่ะอดเล่เรื่องว่านะบอยวะ บอยบอยปาบอลอดเล่เรื่องว่าก็ไม่มีสัญญาณสัญญาณไม่ดี
ตรงมาแล้วเหรอ
ลงน้ำไว้ลง
มาแล้วมาแล้ว
ไปไหนได้แล้วไปได้แล้วเออ
ไปเร็วนะ
กบตึงทุนเลยนะ
ว้าว ก็ไม่โตกันแล้ว มันน่า โดน โอ้ ตายจริงบอยนี่
มาแล้ว
โดนอะไรเรา อ๋อมันเอาจนได้อะเราเพื่อนๆนะบอยเลยเรา
เทลฟอกมินินะครับลูกพอกเหรอ
อ๋อ
ชโดปอก
ไอ้ดูป๊อกครับไอ้ดูป๊อก มันมันจริงนะบอยนี
นี่่
อืมต้องเรียนดีๆ เหนื่อยเลยดิ
ชโดปอกนะครับ นี่ แต่ฟอกมินิ เรื่อง
เลยรู้เรื่องครับ
ตายอยู่ไหมนี่
ตายอยู่ตายอยู่ตายอยู่
ไม่ไกลเหลือได้แต่ว่าเอ็นเยี่ยม
มาใกล้เลย ตายอยู่ ยังพูดเลยไม่ดู
โหไม่นี่ลอยลบเลย
อย่าปล่อยเดี๋ยว ปล่อยพ้น ไม่กับปล่อยตามใจ
เก็บไปก่อนนะกันนะ
เออเก็บไว้พ้นก็ได้
เก็บไปมันตายก่อน
เก็บไว้มันตายก่อนต้องปล่อยปล่อยมา
โอ้ย
มาท่านญาติเลยว่าเหลือแต่ไม่มีคนเนาะ มาจริงเนี่ยไปทำวาเลย
ไม่มีนันยัน
ว่าเหลือแต่ที่ไม่มีคน
กลางเลยอะปานุ
มันกลาง เลย อ้าว มา
เฮ้ยเที่ยงหนังไปตรงไหนเที่ยง
มา